ทำไมคันนี้มาถึงน่าใช้นะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับไฟหน้ามันได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์เลนส์นะครับได้หน้าหล่อหน้าละโคด้วยและแถมมันเป็นรถปีสิบเก้านะครับราคาไม่ถึงหกแสนนะครับออกใหม่เกือบล้านนะครับแล้วต้องดาวน์เป็นแสนด้วยนะครับต้องดาวน์ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแต่คันนี้นะครับบอกเลยว่าออปชั่นหลายอย่างมาให้ให้มาครบนะครับประวัติศูนย์ทั้งหมดเลยนะครับนี่เห็นไหมครับมาจากหน่วยงานนะครับรถหน่วยงานเข้าศูนย์ตลอดเสียภาษีถูกต้องนะครับเล่มเอกสารมีให้ดูนะครับมีจอมีกล้องให้ครบแบบนี้บอกเลยโคตรคุ้มและได้เบาะหนังเป็นเบาะไฟฟ้าด้วย และสำหรับใครที่สนใจนะครับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้ปีใหม่แบบนี้นะครับ อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามและดูให้จบครับ สวัสดีครับไปรถกระบะเกรดเอนะครับ วันนี้ก็นำเสนออีกเช่นเคยนะครับกระบะเข้าใหม่นะครับเป็นสี่ประตูนะครับช่วงนี้นะครับสี่ประตูเข้ามาเยอะนะครับเข้ามาเยอะเลยนะครับเพราะว่าในเรื่องของดอกเบี้ยที่ลูกค้าชอบนะครับได้ดอกเบี้ยถูกดอกเบี้ยพิเศษนะครับและก็ที่สำคัญนะครับเป็นรถที่นะเรียกว่าใช้งานได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเอาไปท่องไปเที่ยวก็ได้นะครับบรรทุกก็ได้นะครับมันเป็นกึ่งเป็นรถกึ่งครอบครัวนะครับกึ่งครอบครัวกึ่งใช้งานนะครับตัวนี้บอกเลยสภาพดีมากนะครับสีนะครับสีบรอนซ์เงินนะหรือสีเทานะครับสีเดียวกันนะครับเรียกว่าสีเดียวกันนะใครสนใจนะครับกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเป้มีมากกว่าห้าสิบคันให้เลือกนะครับจะคัดที่สวยที่สุดที่ดีที่สุดให้นะครับและคันนี้นะครับบอกเลยว่าสวยจริงนะครับน่าใช้มากนะครับผมบอกก่อนนะว่าตรงนี้นะครับเอกสารรถที่มาที่ไปชัดเจนตรวจสอบได้นะครับเป้เตรียมมาให้แล้วนะครับนี่อยู่นี่เลยนะครับเป็นกระบะตัวท็อปตัว G นะครับเตรียมมาให้แล้วทุกอย่างนะครับให้แบบว่าเคลียร์เลยคันนี้เป็นรถหน่วยงานนะครับจาก True Leasing นะครับเดี๋ยวอ่านให้ดูด้วยนะครับ ใครสนใจนะกระบะสี่ประตูนะครับเกียร์ออโต้นะครับดูช่องนี้ถูกแล้วนะครับติดตามไว้ได้เลยนะครับ ของเป้มีสองช่องนะครับกับเป้วิศวะกระบะมือสองอีกช่องหนึ่งนะครับที่ทำกระบะเท่านั้นนะครับ ก็เรียกว่าลงไม่ทันนะเพราะรถเข้าใหม่เยอะนะครับลงไม่ทันนะครับก็เลยต้องกระจายไปสองช่องนะครับดูได้เลยทั้งสองช่องนี้นะครับคนเดียวกันนะครับเป้วิศวะฝ่ายขายคนนี้แหละครับอ่ามาดูกันนะว่าคันนี้นะครับออกใหม่นะครับเกือบล้านนะเก้าแสนกว่าเลยนะครับวันนี้นะครับตัวนี้ราคาดีนะครับถูกที่สุดแล้วนะครับในกระบะตัวท็อปนะครับ เป็นตัว สองจุดสี่ ตัว G Prerunner ยกสูงนะครับย้ำว่าเป็นตัวยกสูงนะ ยกสูงนะครับรถหน่วยงานด้วยเข้าศูนย์ตลอดนะครับดอกเบี้ยสองบาทกว่าเท่านั้นนะครับหรือซื้อสดก็ได้นะครับอ่ะที่บอกว่าคุ้มมันคุ้มแค่ไหนนะครับดูนะครับ สองจุดสี่ ตัว G นะครับราคาไม่ถึงหกแสนนะครับ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับใสๆเงาๆนะครับสภาพเดิมเลยนะครับโคมไม่แตกไม่ร้าวนะครับไฟหน้าของแท้ของเดิมไฮลักซ์ด้วยนะครับ ไฟหน้าเดิมสีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมสวยๆแบบนี้นะครับกระจังหน้าจะได้เป็นสีดำ piano black ลายถักรังผึ้งสภาพเดิมๆไฟตัดหมอกนะครับมีมาให้ครบนะตัวนี้นะครับปรับในเรื่องของไฟตัดหมอกมาแล้วนะครับจากเดิมจะเป็นไฟตัดหมอกเป็นสี่เหลี่ยมของปีสิบเจ็ดแต่ว่าตัวนี้เป็นปีอ่าปีใหม่แล้วนะครับรถปีสิบเก้าแล้วนะครับไฟตัดหมอกจะเป็นอ่าเรียกว่าเป็นสามเหลี่ยมเนาะ จะเป็นสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับนี่คือปรับมาใหม่แล้วนะครับใต้ท้องต่างๆสภาพเดิมนะครับ ใต้ท้องเดิมไม่มีรอยกระแทกไม่เคยประสบอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นนะครับรถนะครับเป้การันตีให้เลยเรื่องคุณภาพนะครับสวยเกรด เอ เดิมๆแน่นอนนะครับแล้วก็สีสันผิวพรรณรถได้สภาพเดิมนะครับผมย้ำนะว่ารถคันนี้เป็นรถมือสองนะครับไม่ใช่รถป้ายแดงนะ ย้ำว่าเป็นรถมือสองนะครับสภาพอาจจะเหมือนเหมือนเหมือนอะไรว่าเหมือนป้ายแดงนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่เนาะก็สภาพมันคือรถใช้งานแล้วนะครับมีการเก็บรายละเอียดในเรื่องของพวกสีสันผิวพรรณรถเก็บมาบ้างนะครับบอกเลยนะครับพวกอาชโลบางๆนะครับ แต่ย้ำว่าน็อตเดิมไม่มีขยับทั้งตัวนะครับ สภาพรถสวยใสใหม่ๆเงาๆนะครับกระจกมองข้างตรงนี้มุมอับสายตามีมาให้ด้วยครบเลยนะครับ ด้วยความที่ว่ามันเป็นตัวท็อปนะครับ ผมจะบอกว่ามันมีออปชันพิเศษอีก สองสาม อย่างที่อยากให้ดูนะครับและแม็กยางนะแม็กก่อนจะได้เป็นขอบสิบเจ็ดนะครับแม็กอลลอยเดิมแท้เลยนะครับระบบเบรก เอ บี เอส ให้ทั้งสี่ล้อนะครับยางขนาดสองหกห้ายางสภาพใหม่ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับยางเป้เปลี่ยนให้แล้วนะครับยางได้ปียี่สิบสามนะครับยางได้ปียี่สิบสามนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมีแถมเรื่องประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยนะครับหนึ่งปี สองหมื่น โลผมแถมให้นะครับ ประกันเครื่องเกียร์นะครับผมสองร้อยสี่สิบเจ็ดรายการหรือหรือครอบคลุมทั้งหมดนะครับผมแถมให้ด้วยนะครับอ่าก็เป็นโปรนะครับสำหรับนะครับลูกค้าผมเท่านั้นนะครับบอกเลยนะครับรับประกันเหมือนรับประกันเรียกว่าเหมือนรับประกันศูนย์เลยนะครับสภาพสวยเดิมนะครับ ใต้ทุงใต้ท้องต่างๆก็เดิมอยู่แล้วนะครับซุ้มล้อต่างๆก็เดิมเห็นไหมครับเดิมๆเลยนะครับรับประกันวันดีให้สภาพสวยแบบนี้นะครับ มีตัวกันอ่าเม็ดพลาสติก กันโคลนมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าโอเคถือว่าถือว่าสวยเลยนะครับถ้าเทียบกับรถป้ายแดงนะคันนี้นะครับสภาพองค์ประกอบนะครับต่างๆนะเรียกว่าเดิมเลยนะครับ และผ่อนก็ประมาณคันนี้นะผ่อนประมาณอ่าหมื่นหนึ่งนะครับงวดละหมื่นนะครับงวดละหมื่นประมาณนี้นะครับรายได้สองหมื่นออกได้นะครับรายได้สองหมื่นออกได้เลยนะครับหรือไม่ถึงก็ออกได้ทั้งหมื่นแปดหมื่นเก้า พนักงานบริษัทพนักงานราชการต่างก็ออกได้เช่นกันนะครับ สวยจริงน่าใช้เป็นตัวยกสูงด้วยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยนะเรียกว่ายอดฮิตเลยนะครับเพราะเป็นเกียร์ออโต้ใช้ในเมืองก็ได้นอกเมืองก็ดีนะครับน่าใช้จริงๆนะครับน่าใช้นะครับ ฟิล์มติดมาครบ ฟิล์มติดมาครบนะครับฟิล์มติดมาแล้วเรียบร้อยสภาพเดิมๆสวยๆกระจกรอบคันเป็นของ Toyota เดิมแท้ทั้งหมดนะครับหูจับประตูนะครับก็เป็นโครเมียมนะครับสภาพเดิมนะครับมีระบบ auto alarm ป้องกันการโจรกรรมให้ด้วยนะครับและเปิดประตูให้ดูนะครับ ให้ดูนะครับว่าโครงสร้างรถเดิมๆเสา A เสา B ได้เดิมๆครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับเลยเห็นไหมครับ เดิมๆนะครับ ได้เดิมเลยนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะแกะดูนิดนึงโครงสร้างรถนะครับบอกเลยว่าเดิมแท้แน่นอนนะครับ แกะโอ้แกะโอ้แน่นมากแกะไม่ออกนะครับ แต่บอกเลยว่าเดิมแน่นอนครับมันแกะไม่ออกนะมันแน่นนะครับจริงๆมันไม่ควรแกะนะ มันแน่นอยู่แล้วนะครับโอ้อ่ะแกะดูได้แค่นี้เลยครับมันแน่นมากเลยนะครับนี่เป็นโอเปนอาร์คเดิมๆนะครับเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมๆคมๆทุกจุดทุกเม็ดแบบนี้แสดงว่านี่คือของเดิมไม่มีชนนะครับถ้ารถชนมามันจะทำพวกประตูประตูพวกนี้มันจะไม่คมแบบนี้นะครับและหัวน็อตมันจะต้องไม่เป็นแบบนี้นี่คือของเดิมจะเป็นแบบนี้ครับไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขนะครับ สภาพเดิมสวยๆเลยนะครับสภาพเดิมสวยการันตีให้นะครับ ฝาประตูนะครับนี่ต่างๆเดิมนะครับเม็ดอาร์คเดิม ซีลซิลิโคนนี่ก็เดิมนะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับของแท้เลยแบบนี้นะครับ แล้วคู่มือคู่มืออยู่ครบทุกอย่างเลยนะครับคู่มืออยู่ครบเอกสารถูกต้องอยู่ครบหมดทุกอย่างนะครับ เอาไปใช้งานกันนะครับ สภาพสวยแบบนี้เดิมแบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดจริงๆนะครับใครสนใจกระบะมือสองสภาพเหมือนป้ายแดงติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ ภายนอกภายในสีเท่ากันนะครับสภาพเดิมนะครับนี่ไม่ต้องเป็นอาร์คสวยๆเดิมๆนะครับเดิมๆเลยเห็นไหมครับเม็ดอาร์คเดิมคมชัดทุกเม็ดทุกจุดแบบนี้นะครับ ทุกจุดแบบนี้เลยนะครับ ลูกค้าอยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับอาชีพอะไรก็ออกได้นะจริงๆนะครับจะทำสวนทำไร่กรีดยางทำไร่ทำนาได้หมดเลยนะครับสวนทุเรียนผลไม้ต่างๆเป็นเจ้าของกิจการนะครับเจ้าของสวนออกได้เช่นกันนะครับไม่ต้องห่วงนะครับหรือทำงานบริษัทนะครับ อายุงานเกินปีหรือผ่านโปรแล้วนะครับออกได้เหมือนกันหรือไม่ถึงไม่ถึงนะครับมี การทำจากที่เก่ามาแล้วย้ายมานะครับอายุงานไม่ถึงห้าเดือนก็ออกได้นะครับ ห้าเดือนหกเดือนออกได้เหมือนกันนะครับยิ่งมีดาวยิ่งออกง่ายเลยนะครับและใครชอบแบบนี้นะครับบอกเลยว่าติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับกระบะตัวท็อปคันนี้นะครับมีกล้องหลังนะครับพร้อมโลโก้ของตัว G มาให้นะครับครบเลยและเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีให้ถึงสองจุดนะครับสีดำๆนี้คือเซ็นเซอร์อินฟราเรดติดตั้งมาให้ครบนะครับเรียกว่าช่วยในเรื่องของการถอยนะครับและมีกล้องให้อีกนะครับโคตรคุ้มนะครับแคลรี่บอยก็ยังใหม่กริบเลยนะครับและดูนะ ด้านในนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับได้เป็น bed liner ด้วยยี่ห้อนี้บอกเลยเกรดคุณภาพอึดถึกทนทานแน่นอนนะครับสภาพสวยสภาพเดิมนะครับสีสันมีพันรถนะครับไม่แตกไม่ร้าวไม่อ้าไม่มีรอยชนไม่มีรอยแกะไม่มีรอยไขเลยนะครับสวยจริงสภาพเนี้ยบเลยนะครับ และดูนะครับตัวกระบงกระบะเดิมๆนะครับนี่สภาพเดิมเลยโครงสร้างเดิมไม่มีชนนะครับ ซี อาร์ ซี แอล ตาปั๊มต่างๆอยู่ครบนะครับเดิมจากโรงงานทั้งหมดเลยนะครับ รางน้ำต่างๆนี่ครับสภาพเดิมเห็นไหมครับได้เดิมแท้โรงงานเลยนะครับเดิมๆนะครับ ได้เดิมๆเลยนะครับเห็นไหม สวยเดิมน่าใช้นะครับ สวยเดิมน่าใช้ใครหาอยู่นะติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับเบอร์ก็เบอร์ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปดนะครับกระบะนะครับเป็นกระบะตัวสูง Prerunner ใครหาอยู่นะติดต่อหาเป้เลยนะครับและดูนะใต้ท้องสภาพเดิมนะครับ ยางอะไหล่ยังอยู่ครบนะครับช่วงลงช่วงล่างแหนบต่างๆนะครับ คุณตัวนี้นะผมบอกก่อนนะว่าเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับทุกอ่าสี่สี่หมื่นถึงแปดหมื่นโลนะครับควรเปลี่ยนหนึ่งทีนะครับน้ำมันเฟืองท้ายนะครับก็ไม่แพงด้วยนะครับเพราะรถคันนี้เป็นของ Toyota นะครับศูนย์นะครับบริการทั่วประเทศและที่สำคัญนะ มันเครื่องมันอึดทนปัญหามันน้อยนะครับ แล้วอะไหล่มันถูกนะครับการดูแลไม่ยากนะครับการดูแลไม่ยากเลยนะครับ และดูเลขเฟรมชัสซีนะครับดูได้เลยนะนี่ครับ เลขเฟรมชัสซีนะครับชัดๆคมๆนะครับเดี๋ยวให้ดูนิดนึงนี่ครับอ่าเห็นไหมครับสามห้า หกสามหกเจ็ดนะครับแล้วดูนะครับเอกสารตรงไหมนะครับนี่ เห็นไหมตรงไหมครับตรงนะครับ สามหกเจ็ดอ่าตรงกันเลยนะครับแบบนี้นะครับซื้อได้นะครับซื้อได้นะ เบาะด้านหลังนะครับตัวนี้เป็นตัวท็อปได้เบาะเป็นเบาะหนังนะครับเบาะหนังสีดำนะครับโครงสร้างสภาพเดิมนะครับโครงสร้างสภาพเดิมเลยนะครับตัวท็อปจะมีแอร์ด้านหลังให้สองจุดแบบนี้นะครับ มีแอร์ด้านหลังให้สองจุดแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังแท้ๆนะครับสภาพรถเนี่ยสวยกริบนะครับย้ำว่าสวยและน่าใช้มากนะครับ รถกระบะมือสองมือสวยๆแบบนี้มันมีคันเดียวนะครับราคามัน ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะครับผ่อน เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ผ่อน เก้าพัน กว่านะครับ และโครงสร้างมันใหม่แบบนี้นะครับไม่อยากให้พลาดกันนะครับสภาพสวยแบบนี้ผมไม่อยากให้พลาดเลยนะครับโครงสร้างเดิมนะครับนี่เดิมๆเห็นไหมครับสีภายนอกภายในเท่ากันนะครับอยู่ที่ไหนผมก็ทำสัญญาได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็ไปเซ็นไปส่งได้ถึงหน้าบ้านเช่นกันนะครับมีรถสไลด์ไปส่งนะครับ ผมบอกเลยว่ารถผมนะครับการันตีให้เลยนะครับไม่ต้องเห็นรถจริงนะครับบอกเลยรับประกันว่าตรงปกแน่นอนนะครับเบาะด้านหน้าได้เป็นเบาะไฟฟ้าปรับได้หกทิศทางนะครับ คันนี้เป็นรถแต่งงานจากทูริซิ่งนะครับรถวิ่งใช้งานนอกเข้าศูนย์ตลอดนะครับไมล์แสนเจ็ดสภาพเดิมกริบนะครับเครื่องนะครับเป็นยังไงอย่าพาไปดูนะครับ สตาร์ทให้ดูเลยสตาร์ทให้ดูเลยนะครับบอกเลยว่ารถอย่างสวยจริงนะครับ สวยน่าใช้มากนะครับกระจกก็ได้เป็นพับไฟฟ้านะโคตรคุ้มเลยนะครับอ่าคราวนี้มาดูนะครับมีจงมีจอให้แบบนี้นะครับ เข้าเกียร์ถอยนะครับ อ่าแล้วใครที่อยากได้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าสภาพหน้าเครื่องนะครับเป็นยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับสภาพรถสวยอยู่แล้วนะครับมาดูกันว่าห้องเครื่องเป็นยังไงคานหน้าเป็นยังไง สภาพเครื่องย้ำว่าเดิมๆสวยๆฝากระโปรงเดิมแท้ไม่มีแกะไม่มีไขนะครับ เดิมๆนะครับย้ำว่าเดิมๆเลยนะครับนี่สภาพสวยสภาพเดิมแบบนี้นะครับหัวน็อตเดิมไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะครับซีลต่างๆก็เดิมนะครับนี่เดิมแท้โรงงานนะครับใครหาอยู่นะเอาไปใช้งานกันนะครับ แผ่นเพจนะครับสติกเกอร์ต่างๆนะครับนี่เดิมโรงงานอยู่ครบเลยนะครับ ต้องครบต้องชัดแบบนี้นะครับนี่เห็นไหม เลขเฟรมสามหกเจ็ดอยู่ครบสายโกสายกาวนะครับคานหน้าเดิมนะครับคานหน้าคำน้ำต่างเดิมหมดเลยน็อตไม่มีรอยแกะไม่มีขายตาปั๊ม อาร์ แอล อยู่ครบนะครับ แอล อยู่ครบนะครับ โครงสร้างตรงนี้นะครับ ก็เดิมไม่มีครบไม่มีงอนะครับครบเป็นซีนะครับนี่ส่องให้ดูหมดเลยทุกจุดนะครับ คานหน้าก็เดิมสภาพเดิมนะครับ รถเดิมๆนะครับ เครื่องเดิมนะครับสตาร์ทเครื่องนี้เป็นรถรถที่เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายด้วย แล้วก็ เครื่องนะครับดูเลยนี่เดิมๆนะครับทำงานปกติทุกอย่างเครื่องแน่นเครื่องฟิตเลยนะครับ แก้ตรงนี้คือจุดรับนะครับ นี่เดิมๆนะครับ อาร์ ดับเบิลยู อยู่ครบนะครับ นน็อตเดิมนะครับนี่เดิมๆทั้งหมดนะครับ สำหรับใครที่สนใจนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับ ในตัว Toyota นะครับ Revo สองจุดสี่ p r e n e r ตัว G ตัวท็อปคันนี้นะครับ ติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ คันนี้นะครับเป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะครับ มีแครี่บอยนะครับ หรือจะไม่เอาก็ได้ผมถอดให้ได้นะครับ แต่ราคาเท่าเดิมนะ ใครสนใจติดต่อหาเป้ได้เลยนะครับ วันนี้ก็บอกเลยว่าฝากขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ